Where we go today?
We go to hospital
<laughs> For what?
for mammography. For you, you mama, yeah, your mammography.
Yeah. <laughs> วันนี้หมอนัดทำเมมโมแกรมนะคะ ก็จะเตรียมตัวไปโรงพยาบาลค่ะ เป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกไปทดสอบ tuberculin test นะคะ ก็ไปทำฟิล์ม chest X-ray หรือว่าเอ็กซเรย์ปอดเพื่อตรวจสอบ ที บี รถมาแล้วค่ะนะคะ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่อีกสายหนึ่ง
Mama.
นี่เราก็มาอยู่บนรถแล้วนะคะ รถเมล์สายที่ ยี่สิบหก จากบ้านคุณลุงนะคะ เราจะเข้าไปในเมืองค่ะ เสร็จแล้วเราจะต่อรถสายที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จากในเมืองไปโรงพยาบาลค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางจากบ้านไปในเมืองประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ
Yeah, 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 yeah.
แล้วก็จากโรงพยาบาล how many uh, minutes from uh, the central to hospital?
Oh, fifteen minutes
คุณลุงบอกว่า
with bus. With.
ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นั่งรถเมล์จากบ้านมา สาม นาที ก็รอรถเมล์อีกที่ป้ายหนึ่งนะคะ สายที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ <laughs> คุณลุงประชาสัมพันธ์
You see that woman?
ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ด้วยรถเมล์สาย ยี่สิบ ค่ะ ก็สภาพบรรยากาศภายในโรงพยาบาล เราก็เดินเข้าไปเพื่อจะไปนั่งรอทำเมมโมแกรม เราจะเข้าไปรออยู่ที่โซน สี่ บรรยากาศภายในโรงพยาบาล เพื่อรอทำเมมโมแกรมนะ Where we go?
Down?
Down first floor. ที่จริง Chanya ตรวจมาจากเมืองไทยแล้ว Chanya จะเช็คทุกปีนะคะ แต่ที่นี่เขาบอกว่า ห้า ปีครั้งหนึ่ง ก่อนมา Chanya ก็เช็คเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้า ปีครั้งหนึ่งที่นี่โอ ก็เลยตัดสินใจมาตรวจซ้ำนะ เราเดินเข้ามา เข้าไปโซนสีนี้เพื่อจะรอทำเมมโมแกรม น่าจะเป็น Breast Diagnostic Center นะคะเนี่ยค่ะ Yeah, Breast Diagnostic Center yeah. นี้เราก็เข้ามาถึงห้องนะคะ Breast Diagnosis Center แล้วนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็มีแผนผังชั้นนี้ของโรงพยาบาลค่ะ เราก็จะรอนะคะ นั่งรอค่ะ เงียบดีจังเลยไม่วุ่นวายเหมือนเมืองไทย <laughs> Where are you?
Hello.
<laughs> You want to mammogram? You want mammogram?
I want to mammography.
ค่ะระหว่างที่นั่งรอนะคะ เรามาก่อนกำหนดเวลา เพราะฉะนั้นก็นั่งรอ เครื่องที่เห็นอยู่มุมซ้ายมือนั้นเป็นเครื่องลงทะเบียนอัตโนมัตินะ เพื่อจะทำแมมโมแกรมนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินกลับ ใช้เวลารอประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถบัสกลับนะคะ จะเข้าไปในเมืองค่ะ นั่งรถบัสเข้าไปในเมือง สายยี่สิบ ตอนนี้นั่งติดหน้าต่างฝั่งแผ่นดินใหญ่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ภายมหาวิทยาลัยนะคะ ในโรงพยาบาล จะมีแอเรียของมหาวิทยาลัยที่ใหญ่มากของทรอมเซอนะ มีหลายภาคคณะวิชา ทั้งแพทย์ทั้งพยาบาล แล้วก็สายวิทยาศาสตร์อื่นๆนะคะ เทคโนโลยีฝั่งขวามือนู้นนะคะ จะเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็มีนักศึกษานะคะ ขวามือ เป็นหอพักด้วยค่ะ ตอนนี้นักศึกษาบางส่วนก็เลิกเรียน
Everything okay?
<laughs> Yeah, tusen takk for all. Yeah. ตอนนี้เราก็เดินทางกลับเพื่อเห็นวิวฝั่งซ้ายมือนะคะ ของแผ่นดินใหญ่ค่ะ ที่ Chanya อยู่นี่เป็นโรงพยาบาลนี้จะอยู่ในเกาะทรอมเซอทางใต้นะคะ เป็นโดมของมหาวิทยาลัยวิจัยเกี่ยวกับต่างๆระหว่างทางเข้าไปในเมืองประมาณนี้ละค่ะ ดีนะคะหิมะไม่ตกมาสองวัน แล้วก็ไม่มีฝนถนนสะอาด ถ่ายให้เพื่อนเห็นวิวมุมเมืองนะคะ อีกมุมหนึ่งค่ะ ของตัวเมืองทรอมโซที่เห็นอยู่ด้านหน้านั่นก็คือเป็น mainland นะคะ เมื่อวานที่ Chanya ลงคลิปนั้นเป็นหมู่เกาะโครยาที่เห็นวิวด้านหน้า อันนี้จะเป็น mainland แผ่นดินใหญ่ นี่ก็จะเป็นหอพักนักศึกษานะคะ ทางด้านขวาเรียงกันเป็นแถวเลย นี่เป็นส่วนของแผ่นดินใหญ่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ กับอากาศหนาวๆ ดูแล้วจะได้หายร้อนที่เมืองไทยค่ะ นี่เป็นต้นสนที่เขาตัดออก อันนี้ยังไม่ตัด จะได้ระดับลงเขาไปนะคะ มหาวิทยาลัยก็จะอยู่ทางใต้ ก็จะเป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆสูง ถ้าเป็นตัวเซ็นทรัมนะคะ ศูนย์กลางของเมืองทรุมเซอร์ ก็จะเป็นที่ลาดลงต่ำลงมา เห็นสะพานไหมคะ อันนั้นเห็นสะพานกระโบดไหมคะ เป็นสะพานที่จะข้ามไปแผ่นดินใหญ่ ใกล้จะถึงตัวเมืองแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตามกันไปค่ะ ตามไปในเมืองด้วยกันนะคะ นั่งรถเมล์เที่ยวด้วยกัน <laughs> นั่งรถเมล์เที่ยวเมืองทรุมเซอร์ นี่เป็นสนามเด็กเล่น อันนี้นี่ก็จะเป็นป้ายรถเมล์จอดทุกป้ายเลย ใกล้จะถึงในเมืองแล้วค่ะ เพื่อนเห็นสะพานเห็นโบสถ์ไหมคะ นู่นค่ะ นี่เป็นโรงเรียนของคุณลุงนะคะ ตอนคุณลุงเรียนประถมค่ะ เรียนเป็นรูปไก่น่ารักมากนะคะ เข้าตัวเมืองแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้ายรถเมล์ค่ะ เราก็จะลงป้ายนี้นะคะ ใจกลางเมืองเลย อยู่หน้าร้านกีวี